อย่างผมเองก็จะคาดหวังเยอะว่ามันจะต้องเป็นประมาณไหน แต่สุดท้ายพอวันที่เราได้เข้ามาสองวันแล้วเนี่ย มันลืมเรื่องความคาดหวังนั้นไปเลย เพราะสิ่งที่ได้มันได้มากกว่านั้นเยอะ ไหนจะเรื่องของเนื้อหาไม่ต้องพูดถึงว่าสามารถทำให้คนที่ ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับออนไลน์ จนรู้จนถึงทุก step แม้แต่เคล็ดลับพิเศษที่ไม่มีที่ไหนที่นี่ก็มีให้ แต่เฉพาะในคอร์สนี้เท่านั้นนะครับ
เราอยากให้คนเก่งๆในโลกออนไลน์ ซึ่งก็คือโค้ชใหม่เนี่ยแหละ มาขุดของให้เรา แล้วเราก็ได้สิ่งนั้นจริงๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่มากกว่านั้นเราได้เห็นแล้วว่าทำไมคนที่ติดตามโค้ชใหม่มานานเนี่ยถึงรักโค้ชได้มากขนาดนี้
ใจเนื้อหาแน่นอนโค้ชใหม่ให้เต็มที่เตรียมเนื้อหาใหม่หมดอ่ะคือแบบมันเจ๋งสุดยอดมากอ่ะโค้ชทำให้เราได้ขนาดนี้แบบสุดๆเลย
โค้ชมีความจริงใจในการสอนนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญในการลงมือจริงนะคะ
โค้ชใหม่มี step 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 ให้บอกอะว่าต้องมีอย่างนี้มีตรงนี้มีตรงนี้แบบ มันเห็นภาพเออมันเห็นภาพว่า เออ สตาร์ทยังไงตรงกลางเป็นยังไงแล้วก็จบยังไงมันเหมือนอืมซึ่งแบบ ตอนแรกๆดูแล้วมันเหมือนกับว่าเราต้องไปจำหรือว่าไปใช้ใช้คำพูดสไตล์แบบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็ไม่ชอบที่จะก๊อปปี้ใครมาก็ยังแบบไม่ปลดล็อกเราจนมาวันนี้แหละที่แบบว่า โค้ชใหม่บอกนี่คือ step แล้วยิ่งวันนี้สรุป สรุปแบบ overall ก็ขอบคุณโค้ชใหม่มาก
ดีใจมาก แล้วก็ได้ความรู้มากกว่าที่คิดว่า ตัวเองจะทำไม่ได้หรือเปล่า แต่บอกเลยว่าทำได้แน่นอนค่ะ แล้วก็มันคุ้มมากๆ
คุณจะได้สังคมที่คุณไม่มีทางนั่งอยู่ที่บ้านแล้วคุณจะได้ คุณจะได้จากที่นี่ครับ เพราะงั้นนี่คือความประทับใจที่บอกเลยว่าโค้ชใหม่ให้ใจมากกว่าให้สิ่งใดๆทั้งสิ้นแล้วทุกๆคนมาทำด้วยใจจริงๆ แล้วมันจะมีพลังมากครับ
ประทับใจเพื่อนๆเนาะเจอกันครั้งแรกทุกคนเลยแต่เหมือนแบบเรารู้จักกันมานานมากอ่ะ
บอกเลยว่าปลดล็อกทุกอย่างที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำไม่ได้คือทำได้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณได้ทั้งหมดได้ทั้งคัมภีร์ว่าจะต้องไปทำยังไงแต่ว่าก็อย่างที่โค้ชใหม่บอกว่า โค้ชใหม่ให้ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากโค้ชใหม่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ย สำเร็จไม่สำเร็จก็คือตัวเราแล้วตอนนี้
โค้ชให้มากกว่ารับจริงๆ